สวัสดีครับ ร้านศุภกร การเกษตรอำเภอโชคชัย วันนี้ได้แผงโมโน 340 วัตต์มา เลยมาลองปั๊มเพลาลอย เป็นมอเตอร์ brushless 500 วัตต์นะครับ ใช้แผงเดียว น้ำท่อออก 2 นิ้ว ครับเร่งรอบประมาณ 30% กับน้ำแรงมาก ถ้าเร่งสุดก็น้ำเต็มท่อกระจายครับ ลงทุนน้อยครับ แผงเดียวก็ดูดน้ำได้ ทำน้ำหยดได้น้ำสปริงเกอร์ได้นะครับ ดูดน้ำจากสระจากบ่อนะครับ ราคาประหยัด ผมว่าจะทำรถเข็นนะครับ ใส่ ย้ายที่ไปดูดน้ำตามขอบสระ ไม่ต้องลากสายไกลนะครับผม มีโครงการจะทำรถเข็นติดแผงโซล่าเซลล์ ครับ เดี๋ยวราคายังไงผมจะลงให้ดูอีกทีนึงครับทำเสร็จก่อนนะครับ ครับ สนใจนะครับโทรสอบถามได้ที่ 065-295-9894 ร้านศุภกร การเกษตรอำเภอโชคชัยนะครับ ยินดี ให้คำปรึกษาและรับใช้ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ